พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมก่อนที่เซิร์ฟเวอร์จะเปิดกันนั่นเองนะครับผมว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ skin ฟรี skin เสียตังอะไรเยอะแยะมากมายโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับวันนี้ผมขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ID เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับใครที่อยากใช้บริการนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะก็คลิปนี้น่าจะลงตอนก่อนที่ patch จะอัปเดตนะครับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันยังไม่ได้กดไลค์กันนะครับก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กันด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆยังงงอยู่ว่าทำไมผมถึงอยู่หน้านี้นะครับเพราะว่าเปิดเข้าตัวเกมไม่ได้นะครับผมเพราะว่าระบบนะครับได้ทำการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อยู่นั่นเองนะครับในวันที่ 27 เนาะที่จริงมันก็ปิดตั้งแต่ตอนตี 2แล้วนะครับผมนะแล้วก็คาดว่าจะเปิดตอนเที่ยงนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าตรงเนี้ยทุกคนก็แม่งแน่นะครับนะระบบอาจจะเปิดก่อนนะครับคล้ายๆกับกิจกรรมของ AWC ช่วงนั้นนะทุกคนก็อาจจะเปิดก่อนนะครับผมนะก็รอดูดีๆแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนเที่ยงเนี่ยน่าจะเปิดแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเปิดก่อนก็อาจจะสัก 11 โมงหรือว่า 11 โมงครึ่งนั่นเองนะครับผมนะและตอนนี้นะครับผมนะฮีโร่ใหม่นะครับได้เปิดตัวแล้วนะครับผมนะน้องกระรอกน้อยไอดอลสุดน่ารักนั่นเองนะครับผมตำแหน่ง support นะทุกคนก็ มาแล้วนะครับในวันที่ 27 ก็คือวันนี้เนาะแล้วก็เปิดจำหน่ายสุดราคาพิเศษด้วยนะครับเพียง 99 คูปองเท่านั้นเองนะครับจากราคาเต็มเนาะก็ 590 คูปองนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี skin มาด้วยนะครับ skin นี้ก็คือต้องซื้อเหมือนกันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าขายเป็นเหรียญเท่าไหร่นะครับผมนะอาจจะ 23,888 ก็ได้นะครับหรือว่าไม่แน่อาจจะไม่มีขายเป็นเหรียญนะครับเพราะว่าไม่ได้บอกไว้นะครับผมว่าเป็นเหรียญหรือเปล่าแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นในเกมกันอีกทีหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากให้แจกนะครับหรือว่าใครอยากได้นะครับนะก็ลองคอมเมนต์คลิปนี้ด้วยกันนะครับกดไลค์คลิปนี้เยอะๆแล้วกันนะครับขอสัก 700 ไลค์แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่ามันถึงเนาะเดี๋ยวผมจะมาสุ่มแจกฮีโร่ใหม่นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็ต่อไปเนาะเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกันดีกว่านะครับเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับวันที่เป็นหน้าต่างนะครับนะสรุปกิจกรรมทั้งหมดนะครับนะของอัปเดต patch ใหม่ 4.0 ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะอันนี้เป็นจากทางเซิร์ฟนอกเนาะเขาได้ปล่อยภาพออกมาแล้วนะครับผมแต่ว่าไทยยังเงียบกริบอยู่เลยนะครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ROV Serve G นั่นเองนะครับผมนะก็ได้ปล่อยมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของเขานะครับ แล้วก็นี่นะครับผมนะก็คือจะมาแล้วนะครับผมนะเป็นกิจกรรมของ Miss ROV นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นสี่สาวไอดอลนะครับผมนะก็จะได้รับ skin กันแล้วนะครับนะก็จะใครจะได้เป็น skin ที่ออกมานั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมนะคือหน้าต่างกิจกรรมของเขานั่นเองนะครับเดี๋ยวขออ่านก่อนแล้วกันเนาะก็คืออันนี้ผมเป็นคำแปลนะทุกคนอาจจะแปลผิดแปลถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเค งานฉลองครบรอบปีในตำนานผู้ท้าทายนะครับผมนะพร้อมที่จะเดินทางไปยังจักรวาลในตำนานหรือยังนะครับการเฉลิมฉลองอวกาศครบรอบปีส่งกิจกรรมพิเศษนะครับส่งท้ายรางวัลและของรางวัลดีๆให้คุณนั่นเองนะครับนี่ก็คือตุลาคมนี้นะครับก็จะมีอันนี้นะครับผมอันนี้มันเป็นคำว่าฮีโร่นะทุกคนฮีโร่ฟรีนะครับ Legend Women Group นะครับผมอันนี้น่าจะเป็น R I Miss ROV นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีคอนเทนต์นะครับผมนะมี First Legend อะไรเงี้ย Award นะครับผม Mystery Guest นะครับผมในการร่วมมือสุดพิเศษโอเค อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเร็วๆนี้นะครับนะครบรอบ 5 ปีนั่นเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูจากตรงนี้นะทุกคนเพื่อนๆจะเห็น skin ของมีน่านะครับผมแล้วก็มี skin ของ Miss ROV นะครับผมแล้วก็มีรูปถ้วยที่เป็นดาวนะครับผมเนี่ยตอนนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมจะปล่อยมาตามนี้นั่นเองนะครับและที่สำคัญที่ผมเอะใจมากที่สุดนะครับเกี่ยวกับไอ skin ของมีน่าที่อยู่ทางรูปเนี้ยทุกคนมันจะเป็น skin ฟรีหรือเปล่านะครับเพื่อฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับผมนะเพราะว่าปีกันก่อนเนี่ยก็มีมาแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมอทอสนะครับอะไรประมาณเนี้ยทุกคนมันอารมณ์คล้ายๆกันนะครับแล้วก็ AWC นะครับ skin ของเตี่ยวเซียนเนาะที่เข้ามาล่าสุดนะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมคล้ายๆหน้าตามแบบนี้เหมือนกันและ skin ของเตี่ยวเซียนนะครับผมนะก็แจกฟรีด้วยนะครับซึ่งผมก็มีอารมณ์ว่ามันคล้ายๆกันอยู่นะครับสำหรับหน้าต่างกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็ยังสงสัยอยู่อีกหนึ่งอย่างนะครับผมนะหรือว่ามันจะเป็น skin นะครับผมนะตัวที่3นะครับผมนะที่จะกำลังจะเข้ามานั่นเองนะครับคือมันจะเป็น skin collection ตรงเนี้ยทุกคนที่เป็นหุ่นยนต์นั่นเองนะครับเนี่ยเมื่อทั้ง 4 ลงมาจุติครบนะครับโลกจะถึงคราวล่มสลายนะครับตัวแรกนะครับผมนะก็จะเป็น skin ของลอเรียวใช่ไหมทุกคนตัวที่2นะครับเป็น skin ของนาตายานั่นเองนะครับความอดอยากเนาะแต่ว่าตัวที่3นะที่เขาพูดไว้นะครับผมก็คือโรคภัยนะครับผมนะแล้วก็ตัวที่ 4 ก็คือความตายนะครับโรคภัยตรงเนี้ยทุกคนผมมองว่านะครับผมนะ skin ของมีน่าหรือว่าฮีโร่ของมีน่าเนี่ยอารมณ์มันแบบผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่นะครับผมสำหรับโรคภัยนั่นเองนะครับอารมณ์เหมือนโรคภัยน่าจะเป็นมากังก้ามากกว่าหรือว่าติดพิษอะไรประมาณเนี้ยทุกคนแต่ว่าตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับ skin กันหรือเปล่านะครับผมนะยังไง ก็ต้องรอติดตามกันอยู่ดีนะครับแต่ว่าผมมองว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้เนาะที่อาจจะเป็น skin ตัวที่ 3 โรคภัยนั่นเองนะครับแต่ไม่แน่ก็แจกฟรีกันเหมือนกันนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมนี่เห็นปะคล้ายๆกันเลยนะครับสำหรับหน้าต่างกิจกรรมนั่นเองนะครับผมแต่ว่าสองรูปล็อกตัวนี้ทุกคนมันยังไม่เปิดเผยนั่นเองนะครับผมอาจจะเป็น skin ที่ GM เคยพูดไว้นะครับผมนะก็คือลดราคารับ skin ฟรีๆนั่นเองนะครับผมอาจจะเป็นกิจกรรมตรงนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือมาอัปเดตให้ฟังกันคร่าวๆนั่นเองนะครับผมนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าไอ้ skin ของมีน่าตัวเนี้ยจะแจกฟรีหรือว่าเสียตังค์นั่นเองนะครับผมเนาะโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Knock AOV News นะครับผมนะเป็นอีกเพจหนึ่งนะที่จะคอยอัปเดตกิจกรรมของROV กันเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็เนี่ยเขาได้เปิดเผยมาด้วยนะครับผมนะมีหน้าเนี่ยทุกคนเกิดเพื่อนๆมองจากตรงนี้นะครับที่เป็นคำแปลเนาะมันก็จะมีชื่อ skin อยู่นะครับผมนะก็คือเป็น skin ของมีน่านั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นไซเบอร์อะไรเงี้ยทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่ามองจากตรงเนี้ยไม่ใช่คอลเลคชันเดียวกับ skin ของ ลอเรียวแล้วก็ skin ของนาตาย่านั่นเองนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆมองกันดีๆนะครับ skin ของลอเรียวกับนาตาย่าตรงเนี้ยคือเป็นสาย mage มาแล้วนะครับผมนะตัวที่ 3 อาจจะเป็นสาย mage ตัวที่4อาจจะเป็นสาย mage อีกก็ได้นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่ามองจากตรงนี้นั่นเองนะครับก็ มีการวิเคราะห์ได้หลายอย่างนะทุกคนแล้วก็เขาเขียนไว้ด้วยนะครับชุดครบรอบ 5 ปีหรือไม่นะครับหรือว่าครบรอบ 5 ปี skin ฟรีหรือเปล่านั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเขายังไม่ได้สรุปนะครับว่าไอ้ skin ของมีน่าตรงเนี้ยทุกคนมันจะมาฟรีจริงหรือเปล่าแต่แค่สงสัยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตอนเนี้ยไอ้ skin หลักของครบรอบ 5 ปียังไม่มีภาพหลุดแล้วก็ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยเลยนะครับผมนะ skin ตัวเนี้ยเป็น skin ตัวแรกที่มีภาพหลุดแล้วก็มี skin เปิดเผยนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าเซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วกิจกรรมมาเต็มๆแล้วเดี๋ยวผมจะลงให้อีก1คลิปนั่นเองนะครับยังไงรอติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.